เสื้อคอเต่าคอกลมจะเป็นลักษณะคอตั้ง รูปแบบของการวาดคอเสื้อด้านหน้าก็จะเป็นการวาดเส้นที่เป็นลักษณะของวงกลม ตัวของคอเสื้อเวลาที่เราตัดกึ่งกลางจุดนี้จะต้องเป็นกลางสันทบนะคะ มาดูลักษณะการทำค่ะ คอเสื้อเวลาที่เราขีดแพทเทิร์นส่วนนี้ก็จะเป็นสันทบ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลายด้านหลังที่ใส่ซิป ลักษณะของการขีดแพทเทิร์นเราจะตีด้วยกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วัดความสูงอยู่ที่ 19 เซนครึ่ง ความกว้างของคอเสื้อจะอยู่ที่ 17 เซนครึ่ง ตีกรอบสี่เหลี่ยม มุมฉากให้เราวัดขึ้นมาอยู่ที่ 8 เซนครึ่ง แล้วเราก็ตีเส้นตรงจุดนี้ไว้ เป็นจุดเริ่มต้นของคอเสื้อ รอบคอเสื้อได้เท่าไหร่ให้เราหารด้วย 2 แล้ววัดตำแหน่งให้ผ่านจุดนี้ วนขึ้นมา ถึงเส้นที่เป็นกรอบได้เท่ากับรอบคอเสื้อ ส่วนนี้เราก็จะได้ฐานคอเสื้อ ส่วนนี้เราก็จะได้ฐานคอเสื้อแล้วเราก็ขีดคอเสื้อให้เท่ากับความกว้างของคอเสื้อ เราก็จะได้คอเสื้อที่เป็นคอเสื้อคอเต่าลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็คือด้านกลาง ส่วนนี้ก็คือด้านหลังของคอเสื้อ รูปแบบของคอเสื้ออีกหนึ่งวิธีการทำคอเต่าค่ะ